สาวออกมา สวัสดีค่ะ ไปไหนมาคะ มาหาเจ็ดมาหาเจ็ดเจ๊หน่อยเร็ว
เราดินดาตาแล้วก็
<laughs> มาหาป้าตุ้ยหน่อยเร็ว
เอาอ้อยไปเอาตามลง
ไอ้หนู ปาชีอยู่ช่วงเข้าป่าเดินออกกำลังจะได้คลอดง่ายๆนะคะ เจ๊เจ๊เจ็บตาค่ะ อุ้ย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 ดูท่าดูท่าโอ้ยน่ารัก น่ารักน่ารักโอ้ยแม่
ไปล้างตาแป๊บนึง
เมื่อกี้ไม่ใช่เสียงนี้ <laughs> bye bye ไม่ไปด้วยไม่ไปด้วยไม่ไปด้วยเอาอ้อยไปเลย
เพชรมาเพชร
โอ้ยเปิดกระโปรงเราด้วย
โอ้ เอาอ้อยเปิดกระโปรงเพิ่นอยู่แล้ว
เออ ใจไปส่งเหรอ ไม่ไปหรอก <laughs> เดินข้ามน้ำก็จะขี่คอไป เดี๋ยวเราจะไปดู <laughs> เฮ้ยบ่ายป้าตุ้ยว่ะมีแหละมีแงะนะมีแงะนะ
ขอมา ผู้จะฟ้องก่อนแล้ว
มันก็รู้ไง ขวาแล้ว
มาแล้วเออเออแม่เออนิสัยดีอย่างเจ้ามันละ ได้กะ ได้กะ เอาไหม
เขา คิดว่าเขามาให้แต่บอกขอบคุณเขาก็จะเป็นต้องแบ่งให้อะเนาะ พูดซะขนาดนี้แล้ว เนี่ย มียกขามียกขา พอยเท้าให้ คมแสนวันนี้หยุดนะคะมีตะกร้าให้คมแสน สองตะกร้าฝากไว้เดี๋ยวฝากไว้ก่อนนะคะให้ป้าคาเลนมาพอดี ขอคนแดนไกลชื่นชมหน่อยสิ
บนสูงบน ท่าสวยกันสวัสดีท่ากัน
ตา สวัสดีค่ะ
ท่าสวย
หางฟูมาก หางฟูแปลว่า <laughs> เออได้ ถ้าหางชี้ก็ห้ามผวนนะ เจ็บตาอีกแล้วป้ามือสกปรกแล้วป้าชอบไปขยี้ตา ตุ้ยนุ้ยคนสวยหมอบให้พี่ควานขึ้นอย่างน่ารักยิ่งถ้ารับแขกนะเขาจะน่ารักมากเลยเอาใจแขกเก่งมาก ยิ้มด้วยละลาย ว่าท่าลีขามา
ขอดื่มน้ำแป๊บนึงก่อนเลยขอกำลังมาถึงนี่
อ๋อรับแขกเหรอ อ่า
กำลังมาถึงนี่ขอ
เน้นเอาสังคมไม่เน้นเรียนจบนะ เดี๋ยวให้พักก่อนกินหญ้าไปรับแขกมาเดี๋ยวไปรับแขกต่อ ใช่ วันนี้เมื่อ
ขออนุญาตดื่มน้ำปัสสาวะหน่อยครับ
<laughs> Today Wanali went to uh, the hotel to morning call and she will go to program run program with the tourist นะ maybe one day two day สวัสดีค่ะ ใครว่าน้ำเมยไม่มามาแล้วนะคะ เมื่อกี้ไม่อยู่นี่ ไทยนี่รักสงบรักชาติขึ้นมาทันที
ฆ่าตายดิ
เออ ทำไมไม่บอมทีเดียวเลยเนาะจบจบไป เออ มาบอมรอบข้างเมื่อไหร่มันผิดหลักไง หึ เออผิดหลัก ก็เขาทำไม่ได้เพราะมันผิดหลักไม่ใช่เหรอ นี่ เป็นแก้วเป็นแสงเนาะวนาลี เป็นแก้วเป็นแสงคือ ตุ้ยนุ้ยไปหาหมอเรื่องเจ็บตาค่ะตาอักเสบ เป็นการบาดเจ็บพื้นฐานก็จะมีเจ็บเจ็บตา ปากเป็นแผลปากเป็นแผลนี่เหตุจากการกินเนาะนะปากเป็นแผลอ้อยบาดปากบ้างนะคะกินเยอะไง แล้วก็มีในส่วนของผิวหนังนะคะที่เป็นรอยถลอกจากการถูต้นไม้นะคะ กอดงวงน้องให้หน่อย กอดงวงน้องให้หน่อยวันนี้ใส่เสื้อสวยซะด้วยนะเสื้อขาวซะด้วยค่ะ นะ เติมพลังแป๊บหนึ่งนะ and then um วดารีวิว join with Fern นะคะ for training program นะคะ เด็กสักครู่ก็จะไปฝึกนะเดี๋ยวไปดูวนาลี ฝึกนักท่องเที่ยวขี่ช้างดีกว่า พี่สอนมีนาทานหญ้าด้วยนะนะมีนาก็สอนพี่ทานหญ้าด้วยนะคะสวัสดีน้ำมือสุดสวยไปแล้ว โอ้กินข้างหน้าออกข้างหลังค่ะ สุดยอดมาก เรื่องกินช้างนั้น ไปดูน้องสมศรีด้วยนะคะได้ค่ะ เดี๋ยวพาไปดู อีแจบอมนะสวัสดีทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ ยังคงกินอย่างต่อเนื่องวันนี้อากาศดี ดีที่ฝนไม่ตกนะ <laughs> ดีที่ฝนไม่ตกแต่ก็มืดมาแล้วนะคะนะไม่รู้จะตกตอนไหน ฮะ ไม่ได้คุยกับเราใช่ไหม ช้างทุกตัวปลอดภัยน้ำไม่ท่วมน้ำไม่ท่วมค่ะมีค่ะมีช่วงที่น้ำหลากนั่นแหละขึ้นมาถึงข้างบนนี้แต่ก็ไม่ได้ท่วมเยอะนะคะคิดถึงเด็กมีงู
ไม่ต้องหันกล้องไม่ต้องคุยเอาเอาไปซื้อน้ำ
ทำไม น้ำแพ็คละสี่สิบเจ็ดบาท
ขวดสิบห้าบาท
<laughs> โอเค แปะสลิปให้แล้วสองตะกร้าค่ะทำไมดึงหัวนมตัวเองอ่ะมีหน้าอะไรยานเร็ว บอกให้เขาไปแต่ทำไมไม่มารับเขา Thank you กินข้างนอกออกนอกหน้าเห็นใบบุญวิ่งก็ดีใจค่ะว่าไปเรื่อยคุณแม่ <laughs> เหนื่อยควานนะคะใบบุญวิ่งเนี่ย แอสสาวเสียงลุงมากชอบฟังเสียงขอบคุณค่ะ ไป แอดบอกคมแสนคมแสนไม่ลาคมแสนมาค่ะแสนชัยลา ที่ศูนย์ช่วงนี้สามารถไปท่องเที่ยวได้ไหมมาได้เป็นปกติค่ะ เข้าโปรแกรมในป่าไปพัก โรงแรมได้ปกติค่ะ รายงานตัวค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะ ขาขาวด้วยแค่น่องก็ขาวแล้ว ขนาดมีคนแข้งนะ เชียวเชียว เคลางาแอนนามวยแล้วเราก็จะไปวิวซี อ้าวสมศรีไปไหนแล้วล่ะ อ้าวก็รับแขกนี่ไงแล้วสมศรีอยู่ไหนอะ ต้องไปไกลๆพวกนี้คุยเสียงดัง มัน มันเข้ากล้อง บางประโยคมันไม่เหมาะกับการออกสื่อ แนะนำมาโปรแกรมอ่ากินข้าวแล้วก็มีกับด้วยนะคะ
สายคน
ฝากช้างแป๊บหนึ่ง <laughs> ฝากช้างไว้กับเรา เออ ไม่เป็นไรหรอกลีอย่างมากก็แค่แงบมือเราแค่นั้นเอง กับหนีบแขน เคยแล้วไงฉันฉันกอดเสาอยู่แล้วนางก็เอางวงมาดันฉันบีบ เอาตัวมาถูแขนฉัน และแขนฉันก็ถูกล็อกไว้กับเสาต้นนั้น <laughs> เออ อะไรนะ เตรียมอุปกรณ์ก่อนอุปกรณ์ safety belt safety belt ขอแน่นๆ เพราะเวลาขี่แล้วชอบหลุด อืมเอาแน่นๆจริงๆต่อให้แน่นแค่ไหนก็จะมีคลายอยู่นะเพราะว่า ช้างเขามีการเคลื่อนไหวนะคะมันก็อาจจะเลื่อนได้อะไรได้นะคะนะ กินข้าวเป็นหญ้า กินอ้อยเป็นกับนะคะ นี่ยังเคยใบบุญงับแขนเลยค่ะนึกว่าลูกสาวลูกสาวนึกว่าป้อนอ้อยนั่นนะคะนี่คือความความไว้ใจของช้างนะที่บางทีเราต้องระวังนะคะนะแต่เข้าใกล้ได้มันก็ไม่ได้อันตรายในกรณีที่มีคนดูแลนะเข้าถูกวิธีก็จะปลอดภัยนะคะแต่ถ้าเข้าผิดวิธีนะคะหรืออ่าใน ท่าทางที่ค่อนข้างอันตรายก็จะเสี่ยงต่อการบาดเจ็บได้นะคะนะแต่โดยทั่วไปแล้วไม่ค่อยมีเหตุการณ์นั้นเอาจริงช้างที่นี่ไม่ได้ทำเราเนาะอ่ะไปเลย ช้างที่นี่ช้างที่นี่ ไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยร้ายกับนักท่องเที่ยว ร้ายกับคนกันเอง <laughs> ช้างที่นี่ชอบร้ายกับคนกันเอง เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูญี่ปุ่นนะเราจะไปดูญี่ปุ่นของเรานะคะฝึกขี่ช้างวันนี้เรามี โปรแกรม เรียนด้วยไหมคะอ่ะบรีฟก่อนใครอยาก ใครอยากเรียน ใครอยากเรียนโปรแกรมฝึกขี่ช้าง
Side not good at all. And also when elephant have something uh walk closer to the behind, we're gonna wag the tail, wag the tail to give something away. Or like take it. Okay, let's go to see our elephant.
วันนี้ก็ป่วยเหมือนกันเหรอ
ไม่แขน
อ๋อ Can I take video? โอเคขอบคุณค่ะ
This is our pet. You think life of our
คุณนายกินหญ้า คุณนายกินหญ้า เดี๋ยวเราจะตามไปดู ตามไปดู บรีฟก่อนเลยบรีฟก่อนเลยกับโปรแกรมฝึกขี่ช้างนะท่านใดที่อยากจะมาเข้าโปรแกรมนะคะเราจะมีอะไรบ้าง มีชุดหม้อห้อม ให้เปลี่ยน อ๋อเอ็นดู ไม่ได้กินข้าว
From where in the jungle and this Mister Park her he have พี่จะขึ้นให้ดูใช่ไหม
โอ้ my god
พี่ขึ้นก็ได้ แต่ว่าช้า
slow slow ดูรอยเท้าวันนี้ ชื้นแฉะมากดูรอยเท้า
Usually have to stay at right hand the first command is ส่งสูง left hand hold the ear and uh,
จับหูให้ดูด้วยจับหู
and say ส่งสูง At the time elephant lift the leg up as a stand for you, then you Pull the ear, pull the rope, and go to stay on the elephant leg. And after that, when you stand on elephant leg, you move your hand to the neck of elephant and then you jump, and then put your left leg over on elephant neck. Yes. Uh, this is the uh, first command. And the second one, get down beside พับสูง So left, uh, the right hand grab on the right ear of elephant and say พับสูง Elephant lift leg up, and then you slide down and left hand grab rope and then get down to the ground. Uh, before you lift your hand out of the ear or the rope, you have to stand on the ground first. If you like cannot stand on the ground, you cannot leave your hand out of the ear. Uh, and next command, get off in front, back ลง Put your leg up on the head and put it in front together uh, of elephant. And then say back ลง she gonna put the head down. Ah. So you're gonna
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูขั้นตอนการฝึก ดูมุมข้าง ดูมุมข้างว่านาลีก็ใช่ย่อยนะ ความ
One, two, three.
ความต่ำ อันนี้คือ professional สำหรับการรับแขก <laughs> วนาลีรับแขกมาตั้งแต่อายุสิบกว่าๆจนตอนนี้ยี่สิบกว่านะ ฝึกโปรแกรมมาสิบกว่าปีแล้วนะคะ ยังไหวอยู่
And next command, pick up the thing. Ah, you say เก็บบน
บน สูง
อ่ะจับบน จับบนเอาเก็บบน อาจจะแหวกเราไม่ได้นะ
ดีมากอ้าวแมปลง
โอเคดีมาก ดีมาก
แมป
And next one, แมปลง
แมปเลย
Lie down on the bed.
แมปเลย
แมปลงแมปลง
แมปเลยแข้งหลังแข้งเลยแมป เลย
So then you're gonna get off at the back side of elephant. So we're gonna,
เก็บมา
oh, okay. This one you can
เก็บบน ปล่อย
grab the,
เอาเอานอนลง มา
then you get off and then you step back. Uh,
โอ
down.
้
So we have to move to the back side of elephant because if we stay here, when elephant tries to get up, he may be
ดี มากดี ดีดี ดีที่สุด
ดูหลอกลวงอะ
เห็นว่าดีดอกลง
<laughs> เออ
เอาเลย
So right now we have
ไปที่อื่นได้ไหมถอยไปนิดนึงที่มันไม่ใช่โคลนอะ
so another one is
มันต้องมันต้องตัดออกแล้วเอาปลายมันลงใหม่
bigger.
ไม่ใช่ ก็ขยับเผื่อเขาจะเดินผ่านไปผ่านมา มันจะตกหลุม
ตรงเนี้ยมันมันไปไม่ได้มัน
ถอยไปข้างหลังไง
Wanali Alisa. You can go first because elephant is coming.
อ๋อ
I will help you.
Keep command in the pocket นะ
So we're gonna start by ส่งสูง get on this side so you keep card
เอาหมุน
เดี๋ยวลอง น้องจะลองขึ้น
So first time, right hand grab on here, left hand grab here, and then kick leg of elephant and say ส่งสูง
ด้ามไม้นี่ ยาวยาว
And she lift leg up, you pull ear, pull rope,
อันนี้โปรแกรม ฝึกขี่ช้างค่ะ
stand on, stand on, and hands on, and jump.
เอ๊ะ
Ah,
เอ๊ะ
when you get down, grab ear, kick leg,
เนี่ย
ฮับสูง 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 slide down, pull rope,
อย่าวางอ่ะ
and step on the ground and lift hand out of the ear.
มาเลย
ส่งสูง
ลืมแล้วกำลังจะจับ
พะวงพะวง
กำลังจะจับออกมาอ่าน
ไม่เป็นไร first time
ตั้งใจเรียนตั้งใจเรียนวนาลีก็ตั้งใจสอนตั้งใจให้ฝึกมากครูฝึกสอนของเรา
Leg say ส่งสูง
โค้งขาสูง
อ่า stand on leg and
สูงขาสูง
pull ear and go to stand on the leg of elephant.
โอ้สปริง one two three one one
Up out. Hands move to the next jump. One, two, three. Up. เออ
เออเดี๋ยวค่อยลง
Okay. Move forward. Move to sit on here. You move to here.
เอา หนึ่ง
Move to sit here.
เอา
Forward.
Move move forward and put your hand on the head of elephant.
ขยับมาหน้าขยับมาหน้า
もっと前にも っと前に前に座って、もっと
Move forward.
เออ
前に座って、
ว่าอย่างไรก็
มดไม้
もっと前。
มดตไม้เคย
And hand
ได้ยินไอ้หน่งอารีนาอยู่
hands on the head. Good.
เอ๊ะ
มดตไม้
เอ๊ะมาโอ้ไป
おお。
ให้เขาชินอีกสักแป๊บหนึ่ง
จะให้นั่งนั่งสักหน่อยก่อน
เออให้นะเดินไปกินหญ้าก็ได้ให้ทรงตัว
เออเออเออ
รอรอรอระหว่างรอก่อน
โอเคได้ So
อ่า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 
during waiting for another one, so. <laughs>
ไปเร็วมากอ่ะ พูดถึงเรื่องกิน looking for the food, she walks so fast, <laughs> always hungry.
青がさん
Yes, they eat about every ten minutes ค่ะ ทางนี้ไปฝึกจะขี่ช้างจะดูมีความหวังกว่า